สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจ รับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสามตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับผมนี่นะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมชุดกรรมการสามองค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องนะครับให้พี่ๆได้ดูผิวองค์พระกันชัดๆนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับพี่ๆชุดกรรมการสามองค์นะครับ นี่นะครับ นี่องค์แรกนะครับผมสวยมากนะครับพี่สามองค์นี้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมวัดท่าซุงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆถัดมาครับผมองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีสามองค์ด้วยกันนะครับพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้พร้อมกันสามรายการแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยงดงามนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมสำหรับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหลังท้าวเวสสุวรรณปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ สามองค์สามเนื้อเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมจะนำเป็นกรอบรูปนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมเอาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพิมพ์ บัวตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับพี่ๆเป็นองค์ที่ผมได้รับมาพร้อมกับกรอบรูปประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ชอบไปแล้วนะครับก็จะได้รับเลยนะครับผมพร้อมกันเลยนะครับสามารถตั้งโชว์ได้เลยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องนะครับผมให้ดูที่ผิวขององค์พระสมเด็จหมายเลขที่สองนี้กันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ รายการนี้นะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ หรือว่าดูแล้วสนใจก็รีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมดูนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สองนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับผมสามารถสอบถามมากันได้นะครับเรื่องราคานะครับผมก็พูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระผงคุดสะหลวงปู่เผือกนะครับผมองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับพระผงคุดสะหลวงปู่เผือกหมายเลขสามนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับผม เอ่ออันนี้ก็เป็นหลวงปู่เผือกเหมือนกันนะครับผมองค์นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับนะครับ สมเด็จเก้าชั้นอกวีนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปทุกรายการเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขสี่นะครับสนใจหมายเลขไหนก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขสี่นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระรอดนะครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขห้านะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรอดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ห้านะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระรอดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ห้านะครับถัดมานะครับผมหมายเลขหกนะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับผมกำแพงเพชรนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่หกนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบใจนะครับผมลองชมให้ถูกใจนะครับกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆเนื้อนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ดูนะครับผมสภาพผิวองค์พระนะครับกรอบรูปอาจจะมัวๆหน่อยนะครับพี่ๆกรอบนะครับไม่ใช่นะครับเป็นกรอบเลี่ยมนะครับพี่ๆที่กรอบที่เลี่ยมอาจจะมัวๆนะครับเพราะว่าอาจจะผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ นี่นะครับท่านใดชอบความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้นะครับก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็น ชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับพี่ๆหมายเลขแปดนะครับผมรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่แปดนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมมีต่อโค้ดนะครับผมตรงใต้ฐานด้วยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามนะครับผมเข้ามานะครับพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับจะมีเป็นตอกโค้ดตรงนี้นะครับผมสองจุดนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขแปดนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ เนื้อด้วงสองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหมายเลขเก้านะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขเก้าองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆเนื้อด้วงสองนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผม ดูผิวนะครับสะท้อนแสงสวยมากนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับผมลองดูให้ชอบใจนะครับ ลองดูให้ถูกใจนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอายุแปดสิบปีนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เก้านะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาครับ หกร้อยบาทนะครับผมท่านใดสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อนะครับผมรมดำนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผม วัดช้างให้นะครับผมเป็นพิมพ์เรื่องสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อทวดนะครับผมเหมือนกันนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมหลังหนังสือนะครับปีศูนย์ห้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่นะครับผมท่านใดสนใจสององค์นะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับนี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆเหรียญกลมหลวงพ่อกวยรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นจานยันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับพี่ลองดูให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับขุนแผนนะครับผมอันนี้จะเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับผมกระเบื้องสีแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมปกติแล้วนะครับผมที่ผมเคยได้มานะครับจะเป็นออกสีส้มๆนะครับผมเหลืองๆนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อสีแดงนะครับผมที่ผมเคยได้มาองค์แรกเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับผมชอบนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้านะครับผมหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสำหรับพระขุนแผนหมายเลขสิบสามนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับผมพระกริ่งนะครับผมเขย่าแล้วมีเสียงนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระกริ่งหมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมใต้ฐานนะครับเป็นแบบนี้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขสิบสี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมตัวเล็กนะครับหลวงพ่อปานรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับรายการหมายเลขที่สิบห้ารายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับสมเด็จหมายเลขสิบหกนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับของคำว่าสมเด็จเลยนะครับดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมดูจากเนื้อแล้วนะครับผมน่าจะเป็นกรุบางขุนพรหมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ สี่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบหก นะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นชินราชใบเสมานะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานต่ำนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นพิมพ์ฐานต่ำนะครับหรือว่าฐานเตี้ยนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกรุนะครับผมชินราชใบเสมานะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ดูนะครับผมความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับสภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับผมพิมพ์นี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นปิดทองกรรมการนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อผงเกสรนะครับพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผม หากสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบครับรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมจัมโบ้สองปิดทองกรรมการนะครับ หลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับปิดตาจัมโบ้สองนะครับพี่ๆเป็นเนื้อปิดทองกรรมการนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สภาพผิวก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ ผิวจะเป็นผิวปิดทองกรรมการนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมปีศูนย์ห้าหลังเตารีดหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับเป็นหลังเตารีดนะครับผมปีศูนย์ห้านะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสภาพผิวเดิมๆนะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ใบหูนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมหรือว่าวัดป่าอุดมสมพรนั่นเองนะครับผมเป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการนี้นะครับดูนะครับผมผิวนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับดูนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ รุ่นแรกนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าใดยังดูไม่ชัดนะครับสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมทุกรายการมีให้รับชมนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบสามแล้วนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมหมายเลขสุดท้ายนะครับใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆนี่นะครับที่ระลึกนะครับผม สร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับพี่รายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว เลยนะครับผมตรงบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็ได้แก่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชมให้ชอบใจชมให้ถูกใจนะครับจดเป็นหมายเลขที่สนใจนะครับผมแล้วก็จดเป็น อี พี ที่ พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ